มาแล้ววะ
<laughs>
หัวดีอันนั้นอะไรก็ออก อย่างนี้ท่านได้ก็ได้มา
มา สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
บังใช่ไหม
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ วันนี้มาดูตะกร้อนะครับสามสองนะครับ ทีมคนแก่นะครับเจอกับวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นต่อให้คนแก่นะครับสามสอง ฝั่งข้างในนี่ก็คือ มือปาดนะครับมือปาดจากสปปนะครับนักปาดสปป อืม ดูตัวทำฝั่งนี้นะครับโอ้โห
ร้อยโลร้อยโล
น้ำหนักนี่ผมว่าประมาณร้อยห้าสิบโลนะครับ <laughs> น่าจะได้นะครับแต่เขาให้ข้ามคนเดียวนะครับฝั่งคนแก่
นี่ได้ไอ้ด้วย
ครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดไปเลย
ได้ไอ้ด้วยข้างใน
ครับครับ
เผาป่า
ระวังไว้ระวังไว้ เอาโอ้โห
หาหมองนั่งอย่าให้มันหงายเด้อลูก นะ ทั้งคนทั้งไม้นั่นแหละบ่ต้องทำมันลงนั่น อาจารย์ดาราก็มาทีนี้ น้ำแข็งนวดแล้วนั่น
จะไหวปะเนี่ยแล้วแล้วจะเตะกับผมจะเตะได้ไงเนี่ย โอ้ย
ครูต่อไปบ่ไหวบ่เป็นหยังดอกผู้ใดสิพากลับบ้านจังซี่
มา กรรมการให้สัญญาณนะครับนักกีฬาพร้อมนะครับ
กล้องบอกเด้อ บังกล้องมันยังบอกนี่เดี๋ยวผู้ชมด่าข้อย
ยกหัวนะครับลูกนี้ยังไง ปาดเอายังอยู่ติดเกลียวโอ้ไม่ได้นะครับฝั่งนี้ให้แลกข้ามคนเดียวนะครับฝั่งสามคน กติกานี้ก็คือแลกข้ามนะครับ ฝั่งมือปาดฝั่งนู้นก็ก็นักมือปาดจากสปปแลก ปาดกับ
เอฟ ซี เอฟ ซี ไร
แลกปาดกับน้าอ้วนนะครับลุงอ้วน น้ำหนักดีน่าจะประมาณร้อยห้าสิบโลนะครับโอ้โหลูกปาด <laughs> ร้อยหกสิบใช่ไหม <laughs> ดูดูดูครับโอ้โห เอาได้เสิร์ฟครับ แต้มยังอยู่กลางช่วงกลางเกมนะครับหกต่อหกเปิดหัวครับลูกนี้ ยกเข้ามาเสิร์ฟดีครับลูกนี้โอ้โหยกไม่เข้านะครับจังหวะนี้
เสิร์ฟพอเสิร์ฟไปนู่นปุ๊บคนตั้งไม่เข้า
เสิร์ฟไล่เส้นดีมากนะครับจังหวะนี้
ใช่ไหม ถ้าอย่างเราสองทีก็ไปแล้วเปแต่เขามันเล่นกันที่ลง เนี่ยอยากให้คนนี้ลง เอาไปขา
เจ็ดต่อหกครับ
ลูกน้องมาแล้วเด้
เสิร์ฟเข้าที่เดิมครับเปิดหัวครับลูกนี้ยังอยู่ ปาดโอ้โหเกือบติดเกี่ยวนะครับลูก ทีมงานอาวุโสนี่มาจากวัดประดู่นะครับ นำโดยป๋าหนวดนะครับ
ประดู วัดอินไง
นู่นไง
วัดอินธรรมราชเขาเรียกวัดประดูใช่ไหม
วัดตรงตรงบางว่าเนี่ย
วัดประดูวัดประดู
บางว่า
อ๋อบางว่า เฮ้ย
มั่วอีกแล้วพี่อ่ะ
เฮ้ยประดูมันมีหลายประดูนะเว้ย
อันนู้นประดู่นู่นปะประดู่
เอออินวัด
เอาหกต่อ
สายหนึ่งอ่ะ
อินธรรมราชนั่นแหละ
เจ็ดนะครับ
อันนี้วัดประดูอยู่ตรง บี ที เอส บางว่า
ยก โอ้ไม่ได้นะครับหลังเท้าต้องยกล้นสองลูกแปรนะครับ
โอ้หลังเท้าก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับต้องแปรต้องแปรอย่างเดียว เหลี่ยมมันต้องมีเหลี่ยม
มีเหลี่ยมเลย
เปิดหัวครับลูกนี้ป๋าหนวดยก ไม่ถึงต้องแก้ไขโอ้โหป๋าหน้านะครับ คนที่ข้ามนี่ก็คือป๋าหน้านะครับลูกนี้เอาไม่ข้ามนะครับมันไกลนะครับ
ตัวตัวค่าการจะทิมไม่ได้
มันคือตะกร้อมันมีเหลี่ยมไม่เหลี่ยมมันคีกันละกันที่นี่มันต้องเลือกเหลี่ยมตรงนี้
แค่กติกาก็งงแล้ว โอ้
เออ
เจ้าเตะบอลเตะก็ผู้ใหญ่เขาเล็กหน่อยล่ะ
เออ
เขาก็ว่าเตะเนาะก็ผู้ใหญ่เนาะเขาเรียกก็ผู้ใหญ่เนาะ
คน
อันนั้นอันนั้นมันบอลมันก็เลยเรียกคนแต่
คนเก่งกว่าครับ
แสดงว่าพ่อใหญ่นี่เก่งเก่งเก่งหลังเท้าดิทั้งนั้น
ตะกร้อมันเรียกเหลี่ยมกันเลย
แค่
สมมติว่าเจ้าเก่งหลังเขาเขาก็มาเตะเจ้า
เขาก็ต้องให้แค่ลูกเดียวข้ามข้ามไม่ได้
คือใครผู้นี้ขามน้ำนี่บ่ได้ผู้นี้
บอก
ดีอืมต้องให้ผู้เดียว
คนติดตามในเพจเจ้าไลฟ์ไปได้หรอ
สามหมื่นกว่าครับ
อุ้ย
ครับ
งี้ได้ค่าโฆษณาดิ
ก็ได้อยู่ครับ
มันได้ยังไง เป็นวิไอ้นี่เหรอ
มันก็ เป็นเดือน
โอ้เจ๋วเลย
กดไลค์แล้ว
ลูกนี้อยู่ครับลูกนี้เป็นยังไงยกข้ามมาครับลูกนี้ยกสองจังหวะป๋านาด
เออก็ยังดี
โอ้โหลูกนี้แก้ไขดีครับป๋านาด
อ๋อคู่หน้าคู่หน้าเรา
ผู้ใดก็ไม่เห็นหมด
เล่นๆไปเพราะอันนี้มวนๆ
มันเลยมันมีพวกไอ้แบบรับจ้างกด ติดตรงติดตามก็มีนะเอายอดพอพอมันได้ยอดแล้วอยากกดกดไม่กดเรื่องมือ
เสิร์ฟนานลูกลูกนี้เปิดไปดีครับลูกนี้ยกเข้ามาไม่ถึง
ช่องอะไร
อืมปาดไม่ข้ามนะครับ
ช่องนี้
บ่าวอีสานครับตะกร้อบ้านๆ
ไม่พิมพ์อะไรไปตะกร้อบ้านๆ
บ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆ
บ่าว บ่าวบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆครับ
อีสาน
ไปเข้าไปอุดหนุนได้อีกเลยสามสี่คน
เออ ครับ
เออไปเลยไปออกเลย เป็น YouTube ช่อง YouTube ป่ะครับ
เอออยู่
ครับผม
ผู้บ่าวบ้านๆเนอะ
เอาแต้มแปดต่อแปดครับ
บ่สดอันนี้บ่สด
ลูกเสิร์ฟป่าหน้าครับลูกนี้ยก
ผู้บ่าวบ้านๆ
ปาดลูกนี้โอ้โหติดเกี่ยวป่าหนวดยกขึ้น ยังไงดีโอ้โหเรียบร้อยดีครับจังหวะนี้ โอ้โห อ้วน
ว่า
ช่องช่องอะไรนะเมื่อกี้
ถ้าให้ไปหับเดี๋ยวย่านมันลงน้ำกัน
บ่าวอีสานครับบ่าวบ่าวอีสาน
เออบ่าวอีสาน
ลงพุทธเดียวเลยดีแล้ว
ตะกร้อบ้านๆครับ
บ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆ
ครับมัน ไลฟ์สดก็ได้แต่ผมไม่มีเน็ตผม
เดี๋ยวยัง
ได้เสิร์ฟก็ลงหน้าเน็ตครับลูกนี้ยกยกยังไง
ติดตามเขายัง
เอ้าโอ้โหลูกนี้เอาเข่าไม่อยู่เสียดายครับลูกนี้
โอ้นี่มีผู้สาวด้วย
มีหลายมีหลายครับมีหลายเยอะแยะ
ตรงไหนมีผู้สาวแล้วก็ไปดูตรงนั้น
ที่มองไหนมีผู้สาว
เอาแปดต่อเก้าครับยังตามอยู่สองคน
ที่หลังเน้นผู้สาวไหมเนี่ย
เปิดครับป๋านาดยังไงป๋าหนวดยกเข้าไปต้องเล่นหัวแล้วครับลูกนี้ยกติด ปาดโอ้โห ลูกนี้ แน่นอนมากครับลูกปาดสปป มือปาดที่มาจากฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะครับ
นี่สนามนี้เอาลงหลายทียังเนี่ย อันนี้ก็ใช่
เพิ่งเพิ่งมา
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับสนามเนี่ย
ไหนเดี๋ยวนะ
หนึ่งวันที่ผ่าน
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านนะครับ
แสดงว่าเมื่อวานเนี่ยดิ
ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามแล้วก็ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันนะครับ
อ๋อเรือออก โอเน็ตหมุน
อันนี้บางเพิ่งมาอาทิตย์ที่แล้วก็ได้เออ
เมื่อวานเมื่อวานนี้ไม่เห็นนะเห็นลงวันนี้
ใช่ใช่ครับใช่
นี่ยังผู้บ่าวอีสานตะกร้อบ้าน
แมนแมนแมนครับแมน
ไปเฮมอัพสอบข้อมครับ
บ่าวอีสาน
ผมไปเฮมอัพสอบข้อมครับ
โอ้แต้มเก้าต่อเก้าครับเสมอ ยังไงป่านาดยกขึ้น
พ่อยเอาบ่นี่
ยกยังไงครับปาดโอ้โหลูกนี้
พ่อออฟดิเนี่ย
คือบ่เอามาเตะนำ
ใช่ครับผม
คือบ่เอามาเตะนำ
โอ้ผมไปเตะแต่บอลโอ้โหวันนั้นมากบอล
ก็เห็นเหมือนออฟเลย
ฮะ รู้เปล่าคนตัดต่อใคร ไอ้ออฟ นั่นแหละ นี่แหละธุรกิจครอบครัวเออพ่อเป็นคนถ่ายลูกตัดต่อ
ผมไปถ่ายออฟแต่ตอนเตะบอล
อ่าเสมอครับเก้าต่อเก้าครับ
มันขี้โม้มากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนใคร
ยกครับลูกนี้ปาดยอดครับโอ้โหป่านาดออกไปยืนข้างสนามครับลูกนี้ไม่มายืนรับลูกเลยนะครับ
ซ่อมอยู่ซีคอนไง มันทำงานซ่อมอยู่ซีคอนไง
นี่มาทำที่บ้านนะมันทำที่บ้านนะครับ
เหรอ มันทำที่บ้าน
ครับ
เจ้าน่าจะไปถ่ายมั้งเวลามันเตะบอลโอ้ยมัน
มัน
เก่งคักขนาด
บ่ได้ไปทั้งนั้นแต่บ่มีเวลาไป
เก่งด้วยเหรอ เก่งด้วยเหรอ
เก่งไงเนมา
เก่งมันก็
เนมาไงเนมาเดี๋ยวสักพักก็มิสซี่เยอะ
มือนี้ไปเตะใส่บุญมุงมากระเซ้า
กันนึงใส่ไปไอ้เบนซ์ละมั้งใช่ไหม
ทีมเดียวกันหรอมั้ง
ไปไก
ไอ้พวกไอ้ปอนอ่ะ
เออตีตลิ่งชัน
เก้าต่อเก้าครับยังอยู่ที่เก้าต่อเก้า อ่าได้เสิร์ฟครับไปไหนครับจังหวะนี้
ว่าจะเกมนี้
เข้าช่องกลางครับเปิดซ้ายยกปาหนวดยังไง ถึงไหม โอ้โหนิดเดียวครับ หมดสงสัยจะหมดแรงแล้วครับมือทำฝั่งสามคน
มันได้มาทำ
น้ำหนักก็ร้อยกว่านะครับอายุรวมกันก็ร้อยกว่า
สองสองสองคนนี่ร้อยวะอันนั้นก็อยู่ประมาณสามสิบ
โอ้โหกินทั้งวัน
เขาเขาใส่ไปซื้อก็เขาบ่ได้
ยังอยู่เก้าเก้าครับ
เร็วกว่าเพียง
ได้เสิร์ฟครับป่านาดเสิร์ฟยอด เอาลูกนี้โอ้โห ปลดล็อกแล้วครับขึ้นเป็นสิบแล้วครับนำขึ้นหนึ่งแต้ม เกมสิบสามนะครับไม่มีดิว ไม่เป็นไรครับมีมั่งครับมีมั่งไม่เป็นไร ขึ้นนำเป็นสิบต่อเก้าไปอีกทีนึงเปิดหัวยังอยู่ หน้าเน็ตปาดครับโอ้โห ธงชัยยังไงครับลูกนี้ กดดันแล้วครับ อือหือ
เกมแล้วสิ
ไม่ข้ามได้ยังไงครับจังหวะนี้ เสียดายครับ
ปกติขาตั้งกล้องเจ้าก็เป็นจังซี่บ่
ครับ ผม
ผู้ว่าบ้านๆเนาะเอาจังแน่บ้านๆเนี่ย
ผมผมไปผมไปอยู่หมองไหนผมก็ตอกนั่นละผม ครับหมองไหนก็สร้าง
สุดท้ายสุดท้ายท้ายเสาให้เบิ่งกันด้วย
ครับ <laughs> ไปหมองไหนผมก็ตอกเนี่ยคือว่าก็ยืน
อยู่บ่คุณอย่าดูเป็นปะ
ไปครับไปครับ ไปที่เดิมครับเปิดหัวโอ้โหหลุดหลังมากถึงไหมไกลอยู่ยอดออกโอ้โห
ตายยังห้องแห้งเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เกมมันกดดันนะครับทำให้ตัวทำฝั่งข้างในนี่ กดดันไปด้วยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้จะหยอดนะครับแต่ ติดหนาไปหน่อยนะครับทำให้ลูกออก
ลูกเดียวลูกเดียว เหลือลูก
อ่าลูกเดียวครับลูกเดียว
ใช่ไหมเหลือลูกเดียวใช่ไหม
กัดเขียวกัดฟันตะกันเอา
เออแต่เอกแต่เอกไปตะรุ่นแล้วตะรุ่นแล้วไปใส่จังเสียนะ
สิบสองต่อเก้าครับไปไหนครับหยอดที่เดิมลูกนี้เปิดยังอยู่ครับ ยังไงดีปาดโอ้โห เกือบจะเกี่ยวได้นะครับลูกนี้เด้งติดมือ
ถ้าเอาอยู่นี่
นิดเดียวนะครับ เสียดายครับ อ่ะ ยังตามอยู่ครับเก้าต่อสิบสองครับฝั่งวัยรุ่นสองคนข้างใน
กลับบ้านกลับบ้าน
เก้าต่อสิบสอง เข้าหัวครับลูกนี้ป๋าหนวดยังไงสวยงามปาดโอ้โอ้โหหลุดหลังครับยังอยู่นะครับยังอยู่ ล้นมา ยกสองทีป๋านาดโอ้โห ลูกนี้ เห็นอ้วนๆอย่างนี้แกยัง
เก็บเลยเก็บเลย
ทำหน้าเน็ตได้ดีนะครับโอ้
เก็บเลย
อ้าวพี่มึกพี่มึกหลบหน่อยครับ set point ครั้งที่สองนะครับสิบสองต่อเก้าเปิดหัวครับอยู่ไหมยกหน้าเน็ตยังอยู่ปาดโอ้โหยังอยู่นะครับยังอยู่ เก้าสิบสองครับเข้ากลางนะครับป๋าหนวดยกสองจังหวะขึ้นยังไงไกลนะครับลูกนี้ยังอยู่ โอ้ยทำได้ดีนะครับจังหวะนี้แก้ไขดี ขยับขึ้นมาอีกแต้มหนึ่ง ไปครับ
ต้องใช่ ต้องคน เดี๋ยวเอามือปัดจากสปป
คน บัวครับผู้ผู้ผู้นี่บ้านเฮาผู้นั้นมาจากฟังพุ่นละ ครับ เอานักกีฬาเป็นลม
มายังน้องใครวะเนี่ย มาเหมือนทั้งสามเลยป่ะเบล นะเบล ทั้งสามเลยป่ะเนี่ย ไหน สามคนเนี่ย เออ นั่นน่ะ
อ่า
อ๋ออ๋อ
ให้นักกีฬาอาวุโสได้พักมั่งนะครับเตะไปพักไปนะครับร่างกายไม่ไหว อาสิบสิบสองครับตามสองแต้มขยับขึ้นมาหนึ่งแต้ม ป๋าหนวด ไกลอยู่นะครับต้องแก้ไขนะครับเปิดหัวโอ้โหหลุดหลังอะยังอยู่ โอ้โห ลูกนี้ เปิดเสียแล้วนะครับจังหวะนี้ตัวยกนี่วิ่งไปยกข้างหลังมาแล้วครับยกมาสวยแล้วก็หน้าเน็ต แต่ทำออกนะครับอือหือน่าเสียดายนะครับไม่อย่างนั้นแต้มขยับขึ้นมา ไล่ติดขึ้นมาเป็นสิบเอ็ด สิบสองแน่นอนนะครับ
เอออย่าดมอย่าดมอ่ะ
นักกีฬาฝั่งนี้นะครับต้องปฐมพยาบาลไปด้วยนะครับโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
หันกล้องมาหน่อยทั้งยาอม
อ่าแล้วครับโอ้ตอนนี้
กล้องหน่อยเออ
อย่ามองอย่าดมนะครับรถพยาบาลเตรียมให้พร้อมนะครับดูท่าทางแล้วนะครับ
โดบโดบยาก่อนโดบยาก่อน
เออ อากลับสู่เกมนะครับ
เขาเล่นอะไรกันอีกพันนึงนะ
เปิดหัวครับลูกนี้โอ้ยังอยู่นะครับน่าจะดีอยู่
เกมเนี่ยนะ
ยังไงเอ้ยโอ้โหลูกนี้
อ้าไง
แม่นิดเดียวนะครับ
ที่ตบมือกันเลยกันเลยป่ะ
เล่นกันอย่างนี้เนี่ย
เออเว้ย นี่เป็นลมแล้วไม่รู้วิ่งจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ช่วยกันนะช่วยกันนะ
ยังไม่เกมนะครับสิบต่อสิบสองนะครับ
สิบเอ็ดมานี่
คนเดียววิ่งเข้าสามคนแล้วครับจังหวะนี้ต้องตีหัวหยอดโอ้โหเอายังอยู่ไม่ได้นะครับข้ามคนเดียวนะครับต้องยกล้นแปรลูกสองเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ต้องยกล้นแปรลูกสอง กติกาคู่นี้ก็คือแลกข้ามนะครับแลกข้ามป่านาดคนอ้วนๆนี่นะครับแลกข้ามกับ ตัวปาดฝั่งนู้นนะครับ ตัวยกยกล้นลูกสองเท่านั้นนะครับ สิบสองต่อสิบนะครับ อีกทีหนึ่งเอามาไหมครับลูกเกม เปิดหัวโอ้โหหลุดหลังอีกแล้วเปิดไม่ดีนะครับโอ้โห เปิดลูกนี้เรียบร้อยครับ สุดยอดจริงครับไม่ใช่เก๋าอย่างเดียวนะครับ <laughs> ทีมงานวัดประดูนะครับอายุรวมแล้วร้อยกว่าปีนะครับ เก็บชัยชนะไปได้สิบสามต่อสิบนะครับ
เหลือแต่เองเหลือใจเพื่อนแล้ว